สวัสดีครับตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบแปดมิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบแปดมิถุนายนครับเลขห้าตัวออก แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เลขสามตัวบนออก หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เลขสองตัวบนออก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เลขสองตัวล่างออก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบแปดมิถุนายนครับเลขห้าตัวออก แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เลขสามตัวบนออก หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เลขสองตัวบนออก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เลขสองตัวล่างออก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบแปดมิถุนายนครับเลขห้าตัวออก แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด